สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีครับ Eprajak Chai คนเดิมครับเพิ่มเติมคือนี่หลายครับพี่น้องครับ อยู่กันหมองนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ จังหวัดโคราชครับ อยู่แถวหัวทะเลนะพี่น้องเนาะเขตชานเมือง มื้อนี้ครับก็พามาเบิ่งนะครับวิธีการย่างไก่นี่คืออาชีพครับอาชีพ ประจำของ Eprajak Chai ครับฝากพี่น้องครับกดติดตามเด้อนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจ นะครับให้กำลังใจครับช่องน้อยๆได้มี แรงบันดาลใจนะครับเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับอยู่ติดถนนนะครับเสียงอาจจะดังแน่จักหน่อยครับ เห็นบ่พี่น้อง เป็นถนนสี่เลนนะครับ นี่ เขตชานเมืองนะครับ ออกมาทาง เส้นไปไหว้แม่ย่าโมครับที่จังหวัดโคราชครับบัดนี้ สิพามาเบิ่ง ไก่ย่างวิเชียรบุรีครับบ่ได้พ้อกันโดนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับทักทายกันเนี่ยครับบรรยากาศยามเช้าๆ ไก่ย่างวิเชียรบุรีครับมีปลาเผามีอาหารแบบ อีสานบ้านเฮานะครับคุณ แม่เจ้าของร้านครับ นี่ครับไก่ย่างส้มตำปลาเผานะครับลาบก้อยต้มซอยแซ่ครับมีเบิดกับ ซอยจุ ฝั่งนั้นนะครับจะเป็นน้องสาวกับ น้องชายครับเพิ่นขาย ข้าวกล่องยามมื้อเช้าครับวันละ200ถึง300กล่องพุ่นน่ะมีแกร็บมี ไรเดอร์เขาเจ้ามารับพร้อมนะครับ ข้างบนก็จะมีก๋วยเตี๋ยวแอบเมียนี่ ครับเปิด 4 โมงเช้า ฮอด 5 โมงแลงครับ มาดูย่างไก่ของเราครับ น่ากินบ่พี่น้อง ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ มีไม้น้อยไม้ใหญ่ครับมีย่างปลาดุกมีปลาเผา ผ่านไปผ่านมากะ แวะ ชิมได้นะครับ ต้องใส่ไฟอ่อนๆครับพี่น้องครับการย่างไก่นะครับ ใส่ไฟแห้งนี่ไหม้ก่อนสุกครับบ่เป็นตากินนะครับ
ว่าทางออนไลน์จากไปทางพ่อท่านไป
ปลาดุกเราก็ได้แล้วนะครับ2ตัว ปลาดุกนี่จะย่างยากครับเพราะว่าอย่างที่มันจะติด หีบติด ตะแกรงนะครับ นี่ ถาดรองเราก็ใช้ใบตองครับเอาแบบบานๆเลยนะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางคุณครับ อันนี้เพิ่งลงเตานะพี่น้องเด้อนะครับไก่เพิ่งลงเตา หมดทุกวันนะครับ มื้อละ20-30 ตัวครับพี่น้องครับ เนี่ยเราต้องดูอยู่ตลอดนะครับ คือถิ่มบ่ได้ครับพี่น้องครับ ถ้ามันติดจังซี่นะครับเราก็จะมี นี่น้ำมันกระเทียมเจียวแล้วก็พริกไทยดำครับ นะครับ ทาปลาดุกทาไก่ เพื่อบ่ให้มันติดนะครับ น้ำมันนี่ต้องใช้น้ำมันไก่นะครับ ไก่เราจะออกมาแบบเหลืองแต่จะกินครับ ยังรอแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะครับ บ่ทันได้ฮอดพันซับอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แน่กันแล้วกันนะครับ นี่คือชีวิตประจำวันตอนเช้าๆครับ อยู่นี่ขายหม่องนี้จนฮอด5 โมงแลงครับแล้วก็ ต่อด้วย แจ่วฮ้อน ลาบก้อยต้มนะครับยามมื้อแลง มีบริการจัดส่งถึงที่ครับ นี่ครับที่ถนนซีเลนนะครับ ลืมบอกไปนะครับนี่ย่างไก่ตรงนี้ตัวดูดควันออกครับ เพราะสั่นสิอบอยู่ในนี่ละแสบหูแสบตาครับ นี่นะครับพอผ่านไปประมาณสัก20 นาทีครับ ก็จะเริ่มได้แล้วนะครับปีกนิดหน่อยนี่ก็ สุกแล้วครับเนี่ย ไก่ตัวก็ สุกแล้วครับ สุกเป็นบางส่วนนะครับเราก็จะเอา ชุดใหม่ลงมาครับ นี่ปลาดุกก็ เริ่มเหลืองแล้วครับ เพิ่งเอาลงนะครับปลาดุก เอาลงทีหลังเลยนะครับเพราะว่าเตาเรามันเล็กครับ เป็นไงครับพี่น้องครับ สีสันน่ากินไหมครับ ก่อนอื่นการย่างไก่เนี่ยพี่น้องครับอย่าลืมกบขี้เถ้า แล้วก็ใส่ เอาน้ำมันทานะครับน้ำมันนี้ต้องผสมนะครับ ผสมกับกระเทียมเจียวเพื่อที่จะให้ไก่เฮามันหอมครับ กระเทียมเจียวแล้วก็พริกไทยดำนะครับ นี่คือบอกสูตรเลย ใส่ถ่านอ่อนๆนี่ครับเห็นบ่พี่น้อง บ่ค่อยสิเป็นไฟสีแดงเด้ทางใต้เห็นบ่ ส่วนมากก็ จะเป็นสีเหมือนขี้เถ้านะครับเห็นบ่ครับ แต่ว่าความแห้งนี่ร้อนเด้อพี่น้องเด้อ ร้อนแต่ว่ามันร้อนแบบเตาอบนะครับ บ่ได้ร้อนจนเฮ็ดให้ไก่เฮาไหม้เห็นบ่ เนี่ยไก่มันก็จะออกมาแบบเหลืองอร่ามน่ากินน่าทานเลยทีเดียวนะครับ โอ้ยแม่เฒ่าเพิ่นเตรียม สิลงร้านลาบโอ้ยสิไปซอยดอกครับ
เอามันหนักแห้งหาไม่ได้ดอก
อ้าวเดี๋ยวไปแก้นะครับแก้ของซอยแม่เฒ่าก่อน โอเคนะครับวันนี้เราก็มาบอกหลักสูตรครับการย่างไก่ นะครับ เป็นวิชาความรู้นะครับถ้า คลิปนี้นะครับเป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นความรู้นะครับให้พี่ให้น้องได้ไปใส่ในชีวิตประจำวันก็ เก็บไปใช้นะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ บ่ต้องเอาเป็นตัวอย่างก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบอกหลักสูตรนี่หลายคนสิบ่ค่อยบอกกันเด้อพี่น้องครับ นี่คือไก่ย่างวิเชียรบุรีเงินล้านครับเพิ่น ขายจนมั่งจนมีครับ เพราะว่าสิเป็นก๋วยเตี๋ยวส้มตำครับ ยิ่งมีเขายิ่งมีขึ้นยิ่งขึ้นไปนะพี่น้องนี่ครับแอบเมียมาเมาครับซื้อร้านนะครับ โซนก็จะอยู่ ชานเมืองครับหัวทะเลจังหวัดโคราชนี่ครับ เป็นทางซีเลนครับ กันไปทางนี้สิออกไปทางขอนแก่นออกไปทาง ซีคิวครับ ถ้าไปเส้นนี้ก็จะไปทางสระบุรี สอดแม่ยาโมกกักครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆครับ ไปก่อนนะพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปต่อไปครับนี่ ไก่ย่าง สุดยอดละ20 บาทครับ
ปล่อยเอาไปลูก
ลูกค้าเขาครับเอาพี่น้องครับลากันไปสักก่อนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดติดตามเป็นแรงใจสวัสดีครับ